วัดร้อยครับ มุดมุด ไม้เดียว กัดแรงมากเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมน้าเปาเช่นเคยครับผม วันนี้พาออกหมายตีปลาช่อนเช่นเคยฮะ วันนี้ก็ยังคงมาน้ำจั้นเช่นเคยครับผม ไม่มีที่ไปจริงๆครับช่วงนี้ วันนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม มาเช็คหมายดูครับผมว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ฝั่งนี้น้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับผม หญ้ารกเลยครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันครับผม ดูฮะ เมฆฝนมาอีกแล้วครับผม ออกไม้ทีไรโดนฝนทุกทีครับผม เดี๋ยวไปลุยกันครับ มันจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผม ไปฮะ ไอ้ป๊อกครับผม พุ่งออกมากัดเลย เข้าไปเต็มปากนะฮะตัวนี้ เอ้ย นะฮะ กัดเป็นกบยางสีเหลืองตัวเดิมครับผม นี่ครับผม ป๊อกครับผม เดี๋ยวลุยต่อครับผม วัดร้อยครับ มุดมุด ช่อนไซส์สวยครับตัวนี้ นี่ครับผม กัดเป็นกลมยางสีเหลืองตัวเดิมครับผม ตีหยอดไปในช่องฮะมันมีช่องตามป่าหญ้าครับผม ตีไป2ไม้3ไม้ได้มั้งครับกัดเลยนี่ครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม นึกว่าคายไปแล้วครับ ไม้เดียวเลย ไซส์ก็สวยอยู่ครับตัวนี้ ตีไปในช่องครับผมมันมีช่องพอดี ตัวที่3นะครับผม นะฮะ ไซส์ก็ใช้ได้ครับตัวนี้ เท่าๆกับตัวที่2เลยครับผมนะครับกัดเป็นกลมยางสีเหลืองตัวเดิมครับผม เต็มปากครับผม เดี๋ยวลุยต่อครับ ไม้เดียว โอ้ย มีอีกตัวหนึ่งกระโดดหนีครับผม น่าจะตกใจปลาตัวนี้ฮะ โอ้หลุด โอ้โห ตีไปไม้เดียวเลยครับผม ไม้แตก กัดแรงมากเลยครับผม เอา เอ้ย เอา ว่าแล้วฮะทำไมกัดแรงจัง กระสูบนั่นเองครับผม นะฮะ กบยางตัวนี้ได้กระสูบไป2ตัวแล้วครับผม ผิดคิวครับผม เดี๋ยวปล่อยให้ตัวนี้ ไม่ใช่เป้าหมายแล้วครับผม ไปแล้วฮะ หลุดพอดี ลุยต่อครับผม ไม้เดียว ไปป๊อกครับผม นะฮะ ตัวที่4แล้วครับผม ตีเป็นไม้เดียวเองครับผม เห็นขึ้นกัดลูกปลาครับ กำลังจะย้ายหมายพอดีเดินกลับมา โดนแล้วครับผม ตัวที่4ครับผม โอเคครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้ก็ได้เวลากลับบ้านนี้แล้วครับผม เที่ยงแล้วครับ วันนี้ออกหมายมาประมาณ9 โมงได้ครับผม ใช้เวลาไปก็เยอะพอสมควรครับผม วันนี้ปลากัดไม่ค่อยดีฮะฝั่งนี้ จริงก็มีตัวแล้วฮะแต่มันกัดยากครับผม เนี่ยฮะผลงาน4แต้มครับผม ก็มีหลุดไปบ้างครับ ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องลาแล้วฮะ สวัสดีครับผม